โลกทุกวันนี้มันเป็นโลกของการเปลี่ยนแปลงสูงมาก เป็นโลกของการแข่งขันที่รุนแรงมาก และช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เศรษฐกิจค่อนข้างมีปัญหา เราจะทำยังไงให้องค์กรเราอยู่รอดคำตอบเดียวเลยครับ เราต้องสร้างให้องค์กรเราเป็นองค์กรที่มี growth mindset ปรับเปลี่ยนความคิดกับอาจารย์ไวท์ ไววิทย์เพื่อให้คุณได้พบกับตัวเองในเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิม ผมยกตัวอย่างบริษัทหนึ่ง Microsoft ครับ ตอนปี 2014 ผู้บริหารระดับสูงมีการเปลี่ยนเป็นคุณสัตยานาเรลล่านะครับ ท่านขึ้นมาดำรงตำแหน่ง CEO ในช่วงที่ Microsoft กำลังเจอปัญหาวิกฤตทางด้านการทำธุรกิจ และคุณสัตยามาถึงประกาศวิสัยทัศน์เลยว่า องค์กรเราจะอยู่รอด และจะอยู่อย่างมั่นคงปลอดภัยได้ ถ้าองค์กรเราเป็นองค์กรที่มี growth mindset งั้นเรามาดูกันว่าคำว่า growth mindset แปลว่าอะไร growth mindset คือความเชื่อหรือแนวคิดว่าเราสามารถพัฒนาได้ ทีมงานของเราสามารถเรียนรู้ สามารถ reskill upskill มีทักษะใหม่ๆได้ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ นั่นคือคำว่า growth mindset แต่เป็นที่น่าเสียดายมากว่าหลายๆ องค์กรเนี่ยเขาไม่ได้สร้าง growth mindset ขึ้นมาทำให้ผู้บริหารหรือพนักงานกลายเป็นคนที่มี fixed mindset ขอย้ำคำว่า fixed mindset ไม่ใช่แปลว่าคนไม่เก่งหรือคนไม่ดีนะครับ แต่ fixed mindset คือแนวคิดหรือความเชื่อว่าเป็นแบบนี้มันก็ดีอยู่แล้ว งานมันยากงานมันเหนื่อย ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี เอาแค่แบบว่าเอาอยู่รอดพอเนี่ยนี่คือแนวคิดของคนที่มี fixed mindset ดังนั้นผมก็เลยทำเป็น checklist ขึ้นมาให้ดูครับว่าท่านกำลังดำเนินธุรกิจอยู่นะครับหรือเรากำลังทำงานอยู่เนี้ยเป็นองค์กรที่มี growth mindset หรือมี fixed mindset ยกตัวอย่างเช่น ในมุมมองของการเรียนรู้และการพัฒนา องค์กรที่มี growth mindset จะมีความเชื่อเลยว่า องค์กรเราต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ต้อง up skill ต้องมีการฝึกอบรม ต้องมีการ training พนักงานเราต้องเก่งขึ้น องค์กรนั้นคือองค์กรที่มี growth mindset ซึ่งต่างกับองค์กรที่มี fixed mindset เขาจะมีความคิดและความเชื่อว่าเป็นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้ว ทำไมต้องฝึกอบรม ทำไมต้องลงทุนกับพนักงาน เป็นองค์กรที่ไม่เห็นคุณค่าในการพัฒนาคน ฉะนั้นพอพนักงานทำงานแบบเดิม คิดแบบเดิม ผลงานของเขาก็ออกมาเหมือนเดิม นั่นคือองค์กรที่มี Fixed Mindset ครับ หรือในกรณีที่เกิดความผิดพลาด องค์กรไหนที่เกิดปัญหาเกิดความผิดพลาด องค์กรที่มี growth mindset เขาจะมองว่าความผิดพลาดเป็นโอกาสในการเรียนรู้ แต่ทุกความผิดพลาดต้องเอามาเป็นบทเรียนนะ เขาจะให้โอกาสกับความผิดพลาด เพราะเขารู้ว่าทุกๆความผิดพลาด มันคือโอกาสที่ทำให้เกิดการปรับปรุงแก้ไข เขาจะเอาความผิดพลาดมาวิเคราะห์หาสาเหตุ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาด ซึ่งต่างกับองค์กรที่มี Fixed Mindset พนักงานเกิดความผิดพลาด จะกลายมาเป็นบทลงโทษ การถูกตำหนิ ทำงานยังไงภาษาอะไรทำไมเกิดความผิดพลาดแบบนี้ไม่ได้เรื่องเลย พนักงานทุกคนกลัวครับ ทุกคนก็จะปฏิเสธ ความผิดพลาดก็ไม่ได้กลายเป็นบทเรียน ในแง่ของเวลาเผชิญกับความท้าทาย เจอสิ่งใหม่ๆ องค์กรที่มี growth mindset เขาจะรู้สึกสนุกแล้วตื่นเต้น เวลาเขาเจอสิ่งใหม่ๆครับ ทุกครั้งที่เขาเจอความท้าทาย เขาจะเกิดการเรียนรู้ เกิดการพัฒนา เกิดความสนุกในการทำงาน ต่างกับองค์กรที่ Fixed Mindset พอองค์กรที่มี Fixed Mindset เจอความท้าทายใหม่ๆ เขาจะยึดติดกับรูปแบบเดิมๆ เขาจะกลัวการเปลี่ยนแปลง และเขาจะหลีกเลี่ยงความท้าทายแบบใหม่ๆ ในแง่ของวัฒนธรรมองค์กรที่มี growth mindset เขาจะเปิดกว้างให้ผู้คนได้แสดงความคิดเห็น ช่วยกันระดมความคิดเพื่อหามุมมองใหม่ๆ เพื่อหา solution ใหม่ๆ ส่วนองค์กรที่มี Fixed Mindset ใครเสนอไอเดียใหม่ๆ คือพวกเรื่องมาก ใครเสนอมุมมองความคิดใหม่ๆ จะรู้สึกว่าเฮ้ยไอคนนี้มันจะมีอะไรที่นอกกรอบกันนักกันหนา เรื่องมากวุ่นวายจังเอาแบบเดิมก็ดีอยู่แล้ว และวัฒนธรรมองค์กรเหล่านั้นก็จะกลายเป็นวัฒนธรรมที่ยึดติดกับระบบการทำงานแบบเดิมๆ อันนี้ผมยกตัวอย่างมา 4 กรณีเท่านั้นเอง ถ้ามีเวลามากกว่านี้ ผมก็อาจจะยกตัวอย่างได้มากกว่านี้นะ ใครเป็นผู้บริหารก็อาจจะต้องสะท้อนกลับมาที่องค์กรเราว่า เฮ้ย องค์กรเราตอนนี้เป็นองค์กร growth หรือ fixed mindset เราจะได้ปรับปรุงพัฒนาองค์กรเราให้ดีขึ้นนะครับ และสิ่งที่ผมนำเสนอในวันนี้เป็นส่วนเล็กๆ มาจากหลักสูตร growth mindset ฉะนั้นองค์กรไหนอยากพัฒนาทีมงานเรามี growth mindset ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ เรายินดีที่จะไปสนับสนุนองค์กรท่านให้มี growth mindset มากยิ่งขึ้นครับ ขอบคุณมากครับ
ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นและเห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ